ปรบมือดังๆด้วยค่ะ นะคะ วันนี้เราบอกเลยว่าไม่แพ้กันเลยนะคะ บอกเลยนะถ้าเกิดว่าเรามีดนตรีในหัวใจ เพื่อนเราเราให้กำลังใจเราลุกขึ้นฟ้อนได้เลยนะคะอย่านั่งนาน ผู้สูงอายุนั่งนานมันจะทำให้ปวดหลังปวดเข่านะคะ รำได้เลยฟ้อนได้เลยเต็มที่นะคะ อย่าคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราช่วยเขาเขาจะได้คะแนนไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยวคะแนนอยู่ที่การแสดงของแต่ละ เขตสุขภาพอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราให้กำลังใจเพื่อนปรบมือร้องรำเอาให้สนุกนะคะงานนี้เราจะให้สนุกการแข่งขันก็คือการแข่งขันแต่การแข่งขันเรา
และคณะกรรมการ การประกวดชมรมผู้สูงอายุต้นแบบการแพทย์แผนไทย ประจำปี 2567 ที่เคารพเป็นอย่างสูง ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลหนองเต็งเขตสุขภาพที่ 9 ขอนำเสนอผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้
เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา ตำบลหนองเต็ง บายศรีสวยงามเด่น ชุ่มฉ่ำเย็นลำน้ำชี ปลามากมีบึงกุดใหญ่ ผ้าใยไหมงามสง่า ทรงคุณค่าวัฒนธรรม บารมีสูงล้ำหลวงพ่อเชย ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลหนองเต็ง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2558 ตั้งอยู่ในพื้นที่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลหนองเต็ง หมู่ที่ 14 ตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ มีนางสาวสลักจิต นิทารำ เป็นประธานชมรม มีคณะกรรมการบริหารชมรม 22 คน ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น 1,962 คน ด้านการบริหารชมรม มีการกำหนดนโยบาย วัตถุประสงค์ และแต่งตั้งคณะกรรมการ พร้อมกำหนดโครงสร้าง บทบาทหน้าที่ กำหนดระเบียบข้อบังคับ และกติกาของชมรมเป็นลายลักษณ์อักษร โดยประกาศแก่สาธารณะ และให้สมาชิกทุกคนในชมรมได้รับทราบ มีการประชุมคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุ 1-2 ครั้งต่อเดือน มีการจดบันทึกการประชุมทุกครั้ง และแจ้งรายละเอียดให้สมาชิกที่ไม่ได้เข้าประชุมรับทราบ การติดต่อสื่อสารของสมาชิกในชมรม สมาชิกในชมรมมีการติดต่อสื่อสาร และประชาสัมพันธ์กิจกรรมของชมรม ผ่านทาง Facebook Line YouTube และ TikTok มีการสำรวจและคัดกรองด้านสุขภาพของสมาชิกชมรมปีละ1ครั้ง เพื่อรวบรวมข้อมูลของสมาชิกในด้านต่างๆ ทั้งสุขภาพ เศรษฐกิจ สังคม แล้วนำข้อมูลมาวิเคราะห์ วางแผนการดำเนินงานกิจกรรมของชมรม มีการจัดทำแผนงาน และโครงการเพื่อเสนอของงบประมาณกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบลหนองเต็งทุกปี ในปีพุทธศักราช 2566 ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลหนองเต็ง ได้มีการจัดทำโครงการดูแลผู้สูงอายุ โดยการใช้สมุนไพร เพื่อให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุ ในการทำน้ำมันกัวซา การออกกำลังกายฤาษีดัดตน การนวดแผนไทย การแช่มือแช่เท้าด้วยสมุนไพร การใช้ยาสมุนไพรในการดูแลสุขภาพของตนเอง และในปีพุทธศักราช 2567 ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลหนองเต็ง ได้จัดโครงการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ โดยพึ่งพาตนเอง ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง แพทย์วิถีธรรมยา 9 เม็ด เพื่อส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ด้านการใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพของตนเอง ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย ขยายสู่ครอบครัวและชุมชน การดำเนินงานของชมรมผู้สูงอายุ ด้านการแพทย์แผนไทย มีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการแพทย์แผนไทย โดยยึดหลักธรรมานามัยประกอบด้วย ด้านกายานามัย มีการออกกำลังกายทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ในช่วงเช้า โดยประยุกต์ท่าฤาษีดัดตน นำมาประกอบกับดนตรีพื้นบ้าน โดยนำอุปกรณ์ที่มีในชุมชน มาปรับใช้ในการออกกำลังกาย เช่น รำผ้าขาวม้า รำกระบอง รำตรด สมาชิกในชมรมได้รับการอบรมการดูแลสุขภาพ ด้านการแพทย์แผนไทย โดยแพทย์แผนไทยจากโรงพยาบาลกระสัง ให้ความรู้เรื่องการรับประทานอาหาร ตามธาตุเจ้าเรือน การใช้ยาสมุนไพร สมุนไพรในท้องถิ่นในการรักษาตนเองเบื้องต้น และต่อยอดร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ในช่วงเทศกาลต่างๆ ด้านจิตตานามัย ทุกวันพระสมาชิกในชมรม เป็นตัวแทนหมู่บ้านในการนำสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ การทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และในชมรมผู้สูงอายุ มีการจัดกิจกรรม สวดมนต์นั่งสมาธิในทุกวันพุธของทุกสัปดาห์ ด้านชีวิตานามัย มีการใช้ชีวิตแบบพอเพียง ปลูกผักสวนครัวสมุนไพรรับประทานเอง แบบปลอดสารเคมี เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตสุขภาพดี รับประทานอาหารสมุนไพรตามท้องถิ่น มียำไทย ซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของอำเภอกระสัง มีการใช้สมุนไพรในครัวเรือนที่หลากหลายในการปรุง ช่วยในการปรับสมดุลตามหลักของธาตุเจ้าเรือน มีสมุนไพรในชมรม โดยสมาชิกในชมรม มีการรวมกลุ่มกันทำสวนสมุนไพรในชมรมผู้สูงอายุ และศูนย์เรียนรู้เทศบาลตำบลหนองเต็ง ปลูกและใช้สมุนไพรใกล้ตัว เพื่อเป็นยาและอาหาร เช่น ว่านหางจระเข้ ใบชะพลู ว่านกาบหอย โดยสวนสมุนไพรของตำบลหนองเต็ง เป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชน และเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนอื่นในการศึกษาดูงาน การฟื้นฟูสภาพร่างกายด้วยการแพทย์แผนไทย ชมรมมีการจัดกิจกรรม ให้ความรู้สมาชิกในการทำลูกประคบสมุนไพร การทำน้ำมันไพล เพื่อให้สมาชิกไว้ดูแลตนเอง แจกจ่ายให้กับสมาชิกในชมรม และจำหน่ายเป็นรายได้ให้แก่สมาชิก มีการให้ความรู้แก่สมาชิกในการนวดแผนไทย เพื่อผ่อนคลายให้แก่สมาชิกเดือนละ1ครั้ง การขูดกัวซาเพื่อแก้อาการภายนอก คลายเส้น ปรับสมดุลของระบบอวัยวะภายในเดือนละ1ครั้ง มีกิจกรรมการแช่มือแช่เท้าด้วยสมุนไพรเดือนละ2ครั้ง ทั้งในชมรมผู้สูงอายุ และในกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ที่มารับบริการในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล เพื่อลดอาการปวดเมื่อย และปรับสมดุลในร่างกาย มีกิจกรรมการสาธิตและให้บริการพอกเข่าในผู้สูงอายุ และในประชาชนที่สนใจ พบการประเมินหลังการพอกหัวเข่าด้วยสมุนไพร ผู้สูงอายุมีการปวดหัวเข่าลดลง70%มีการดูแลสุขภาพด้วยการแพทย์ผสมผสาน สมาธิบำบัด SKT ซึ่งเป็นการนำเทคนิคของสมาธิมาผสมผสานในการปฏิบัติแบบกายประสานจิต เพื่อเยียวยาสุขภาพ มีนวัตกรรมไม้นวดพ่อหมอใหญ่ จากสภาพปัญหาสุขภาพผู้สูงอายุตำบลหนองเต็ง พบมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย คิดเป็น80%ต้องรับประทานยากลุ่มลดอาการอักเสบต่อเนื่อง หลังจากการนำนวัตกรรมไปใช้กับผู้สูงอายุทำให้ผู้สูงอายุมีอาการปวดเมื่อยลดลง และลดการรับประทานยาแก้ปวดลดอักเสบได้ นวัตกรรมมือน้อยรองรับสมุนไพร ใช้ในการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะหดเกร็งของกล้ามเนื้อมือจำนวน 26 คน หลังใช้ ผู้สูงอายุมีความพึงพอใจต่อการใช้นวัตกรรมระดับดีมาก และกล้ามเนื้อมือหดเกร็งลดลง จากศักยภาพและการมุ่งมั่นตั้งใจในการดำเนินงานของผู้สูงอายุที่เกิดจากการมีส่วนร่วม การสนับสนุนจากทุกภาคส่วนทำให้ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจมากมาย รวมทั้งเป็นแหล่งศึกษาดูงานจากหลายแห่ง และเป็นพื้นที่ต้นแบบดังนี้ ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชนบท CP คณะศึกษาดูงานโรงเรียนผู้สูงอายุ จากสำนักพัฒนาสังคมจังหวัดบุรีรัมย์ จากนักศึกษาปริญญาโท คณะพยาบาลศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะศึกษาดูงานโรงเรียนผู้สูงอายุงานทันตกรรม จากนักศึกษาทันตแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดล จากองค์การบริหารส่วนตำบลละเอ้อ จังหวัดศรีสะเกษถ่ายทำสารคดีโครงการ ประชาสัมพันธ์สร้างความตระหนักรู้ คุณค่าภูมิปัญญาผู้สูงอายุไทย จากช่อง 5 เป็นพื้นที่ต้นแบบในการทำวิจัย การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ จากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รับการประเมินผลการปฏิบัติงาน และการใช้จ่ายเงินกองทุนผู้สูงอายุ โดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้รับงบประมาณกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดบุรีรัมย์ในการตั้งศูนย์สุขใจใกล้บ้าน เพื่อฟื้นฟูและให้บริการสุขภาพในผู้สูงอายุและผู้ป่วย ให้บริการโดยนักกายภาพบำบัด และนักแพทย์แผนไทย จากโรงพยาบาลกระสัง ในทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีของสัปดาห์ นำผลิตภัณฑ์ชมรมไปแสดงงาน รวมพลัง CSR สู่การพัฒนายั่งยืน ผลงานเด่นและรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ รางวัลศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เป็นองค์กรที่ดำเนินงานด้านผู้สูงอายุดีเด่น ปี 2561 จากคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ และกระทรวงพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง Long Term Care ระดับจังหวัดบุรีรัมย์ ปี 2562 รางวัลชนะเลิศ การประกวดผู้สูงอายุบุรีรัมย์ 80 ปีฟันดี ปีงบประมาณ 2561 เกียรติบัตรชมรมผู้สูงอายุตำบลหนองเต็ง เป็นชมรมผู้สูงอายุเข้มแข็ง ประจำจังหวัด ปี 2565 เกียรติบัตรศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุตำบลหนองเต็ง เป็นศูนย์ที่มีมาตรฐานการพัฒนาศักยภาพ และส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ระดับดีมาก ปี 2565 ชมรมผู้สูงอายุตำบลหนองเต็ง ได้เป็นตัวแทนการนำเสนอ พื้นที่ต้นแบบด้านการแพทย์แผนไทย ชนะเลิศระดับจังหวัด ชนะเลิศระดับเขต และเป็นตัวแทนเข้าประกวดระดับประเทศ ประจำปี 2567
หนองเต็งถิ่นเก่าแก่ประจักษ์แท้ร้อยปีผ่านเรื่องราวแต่โบราณคือตำนานเล่าขานมาอนุรักษ์ร่วมจุนคำวัฒนธรรมอันล้ำค่าสร้างสรรค์พัฒนาให้คงอยู่คู่แดนดิน บายสีสวยงามเด่นเป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นใครได้มาโยนยินต่างชื่นชมประทับใจ เย็นฉ่ำลำน้ำชีด้วยเกิดมีสายน้ำไหลพืชป่าได้อาศัยคนสุขใจสัตว์สุขสันต์ บึงน้ำกุดใหญ่นี้ปลามากมีหลากสายพันธุ์แหล่งน้ำที่สำคัญเป็นโครงการพระราชทานผ้าไหมงามสง่าภูมิปัญญาแต่เนานานลวดลายทอประสานเกิดพื้นผ้าแต่งแต้มกาย ทรงค่าวัฒนธรรมงามเลิศล้ำและหลากหลายบรรพชนสืบต่อสายได้ก่อเกิดกำเนิดมาอนุชนรุ่นลูกหลานร่วมสืบสานช่วยรักษาให้อยู่สืบต่อมาทรงคุณค่า คู่บ้านเรา สูงลำรวมศรัทธาบารมีเป็นหลักเสา
ดิฉันขออนุญาตให้ผู้สูงอายุ ผูกข้อมือให้แก่ท่านคณะกรรมการเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจตามประเพณีท้องถิ่นของเรานะคะ
ยึดเหนี่ยวไม่มัวเมาหลวงพ่อช่วยชนบูชา ก่อเกิดสามชาติพันธุ์อยู่ร่วมกันเนิ่นนานมา
ในนามตัวแทนชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลหนองเต็งขอจบการนำเสนอ
อัตลักษณ์ไทยภาษาเขมรกุยลาวช้าง
ผลงานเพียงเท่านี้
สืบสา
หากท่านคณะกรรมการมีข้อเสนอแนะเพื่อชมรมนำไปปรับปรุงและพัฒนา
รมพร้อมเสียงซอรำแจมหมอแคนขับขาน
จะขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งขอบพระคุณค่ะ
ดีดพินพอประสานแห่นางแนวประเพณีปฏิบัติตามคันลองฮีต12ของ14วัฒนธรรมประเพณีนวัดวิถีผู้หนองเต็ง